สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศสดๆครับ พอแล้วเมื่อบ้าน อยู่ใกล้บ้านแล้วอืม ช้างครับ จวดจวดจวด มี Wi-Fi ไง ไม่ใจนี่แล้วเดี๋ยวจะมาเอา เอ้า ครับผม เอาเบิ่งพี่น้องโอ้ ถ่ายรูปยังครับ อ้าวถ่ายเลยครับ โอ้มันเละตัวนี้ฮะ พี่น้องก็มาแล้วโอ้ บรรยากาศสดๆครับตอนนี้ เวลาหนึ่งทุ่ม สิบห้านาที คุณ พี่น้องก็มาถ่ายแล้วครับ กินข้าวแซ่บบ่น้อ <laughs> เอาเลยเอาเลย
จะดูทุกวันเลยลูก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูทุกวันนะคะหล่อ
อยู่ดีมีแห้งคักแห้งกัน
ลำเพาะเสียงดี คุณหล่อนะเนี่ย
มวนคือเก่าแล้วพี่น้อง มาเด้อกินข้าว
มาจ้ามา
โอ้เอาเอาเลย
พ่อกันใช่
ห้าแดกดากเอาเลยเอาเลย
มาถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พ่อกันใช่
เขา
มามานั่งใกล้ๆถ่ายรูปหน่อย
เอาเลยครับเอาเลยผม เอา ถ่ายใส่กล่องใส่กล่อง
เจ้าหงยิงว่าอีพ่อกันโอ้ยเจ้านี่ แดงเธอไปไหน แดงเธอมานั่งนี่นะ
ปีห้าสองเคยมาอยู่
เนี่ย
กับพี่ไหมเนี่ย
เหรอ
กับพี่ไหมไทยปีนี้
พี่ เอาเหรอ หกสิบกว่าปีนี่แหละครั้งแรกในชีวิตได้เบิ่งหมอลำ
ถ่ายครับถ่าย มันจะเห็นหุงไหมล่ะ
มาที่ไหนมาถ่ายมาถ่ายน้ำกันสิ
ถ่ายเยอะๆของไผ่จะซื้อบ่อยแก
บ่อัน
อีหนู
โอเคครับขอบคุณครับ
ยูทูบหลายหลายเนาะใครซื้อนี่ คุณหนูซื้อ มาแน่มาแน่มาทางนี่แน่คุณแม่เราอยากถ่ายน้ำ
เอาเอา
เอามาให้แม่ทายอะสิ แม่ถ่ายแน่
ไม่พ่อใหญ่ กำลังไลฟ์สดอยู่นี่
โอ้ไลฟ์สดสิไลฟ์สดมาเออ
มามาขอจะทายหาเจ้ามา
เอาใช่แม่นี่แหละอ่าอ่า
อ่า
เอานาเจ้า
ถ่ายแล้วแน่ ข่อยไปอ้างหมู่ดอก เออ
โอ้ยอ่าเออหนึ่งสอง
ทั่วประเทศบ่เนี่ย ทั่วโลก เบ
โอเค
ย
มามามา thank you thank you โทรศัพท์ใช่ล่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปมาถ่ายด้วยกันสิ
อ่ะพี่น้องครับ แซ่บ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 ครับแซ่บแซ่บ นี่ครับพี่น้องกำลัง
หนูถ่ายแล้วให้เราหน่อย
พูด ฮะ โอ้เขาแรง
โอ้ใส่ยายไล่เป็นผู้แบบไหนใส่
พูด นี่ละนี่ละเป็นจังซี่ละ
จับมือแน่เขียนแต่โทรศัพท์แท้
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ละมันจัง
เอามือ
จ้า
ฮะ
มือขึ้นนิ่มแท้
ฮะ โอ้ยอย่าว่านิ่มเถาะ
สบายแน่จ้า
เออกระบายไปสละเนาะแม่เนาะ
บ่ได้มีมือบาย
พูดน่ะ
ก็ให้บายแม่ให้แม่บาย
ยักเทียโดนแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า คือมาแต่เว้นแท้ อ๋อเอาเอา พูดมา กินข้าวแรงม่วนหลาย พูดถ้าพี่ก็กินข้าวแรงพี่น้อง
บ้านหนองแวงนะ
พูดอืม โอ้พี่น้องมาหลายละ ม่วนม่วนเด้อมื้อแลง
จ้า
หาเมื่อก่อนเด้ พูดน่ะ กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วจ้ามากินอยู่
กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วจ้า
พี่
จักปีแล้ว จักปีแล้ว
หกสิบกว่า
หกสิบแปดจ้า
หกสิบโอ้สิเจ็ดสิบแล้ว มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งบ่ มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งบ่
จ้า
โอ้เอาเอา
เบิ่งตั้งแต่ในอันโทรศัพท์รายการอยากเห็นตัวจริงเนาะ
อืม เนาะ นี่เดี๋ยวจะไปเห็นเจ้าของได้บัดนี้นี่
จ้า
อืมอยู่บ้านได้แม่
ที่บ้านหัวงัวยังตลาดจ้า
โอ้บ้านหัวงัว
โอ้ย
จ้า
อ๋อ
หลานนึงจอบเบิ่งตั้งแต่อยู่ในโทรศัพท์
บ้านหัว
อืม
อยู่คือบ่เห็นยาย
งัวสิไปติดต่ออยู่ไปฮอดบ้านเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่างานเต็มปีหกเจ็ด
อืม มันเต็มมันเต็มมันมันเต็ม
ก็เลยบ่ได้นั่นนี่ผู้นำทางพาไป
อืมเอาเอา
พากันไปสองเที่ยเพิ่นเด้
จ้า เดี๋ยวก็ว่างดอก
ปิดก็เปิด
<laughs> เดี๋ยวก็ว่างดอกเอาม่วนๆเด้อแม่เด้อ
ไปตลอด จ้า
ครับโอ้ย พู้นน่ะ
เอามีอยู่ได้หลับพ่อ
มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง โอ้ทางนี้นอนสบายเลยอีแม่ข้อย พู้นโอ้ กินข้าวแลงบ่ เอาเอา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตัวจริงเงินรอเนาะ
เขาว่าซั่นล่ะ <laughs>
เป็นน้องนี่นี่
หึ เป็นพี่บ่ เจ้าเป็นน้องข้อยบ่
เป็นพี่
อ๋อเจ้าจักปี ห้าสิบอ๋อข้อยสี่แปด
ตัวจริงรอเนาะ
มากินตำมะฮุงนะคะเขาแรกมาได้กินนะคะเบิ้งอุ้งอิง
เอาเลยจ้าเอาเลยเอาเลย อ๋อ
มาถามเบิ่งลูกสาวล่ะ
จ้าจ้าจ้า
อยู่บ้านไกลมั้ย
พู้น
ไกล
ในยู
อ้ายกานต์ชัยเอ้ย พู้นน่ะ ป๊าดพี่น้องมาแล้ว ฮะ ถ่ายแต่พี่น้องนี่ล่ะ เออ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเรา อิหยังน่ะอิหยังน่ะอิหยังน่ะ
นี่บ่กินเด้อเฝ้าไว้ซื่อ
โอ้ยฟ้าวไว้ก็เมาติ
อันติดตามตลอดตั้งแต่ยายเพิ่นเสียพุ่น
อ๋อ โอ้สามปีสามปี
แต่ว่าอั่นคิดฮอดเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้เฮ็ดหยัง
อืม สิเฮ็ดบุญให้ให้เลาอยู่
เฮ็ดบุญไป
เฮ็ดเฮ็ดเดือนมีนาครับ
ว่าสิถามมันนี่ล่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอ้ยข้อยเห็นข้อยไห้ว่าซั่นข้อยเห็นเลาเสีย
ฮอดมื้อไผมื้อมันเนาะ
เพิ่นนั่นก็ขยันอุบาทว์โพดโล
เนาะ คือกันแหล้วข้อยย่างเจ๊าะเจ๊าะเจ๊าะ
เออ
แซวย่าง
เข็มคือบ่ได้มาเนาะ
เอาสนามครับ เข็มไปรถแห่แม่
อืมให้บ่ได้มา
ครับผม เรารักษารถแห่
อืม ปลูกกันอีหยังแหน่เขาก็เฮ็ดหลายคักแท้
เดี๋ยวนี้เจ้าคือว่าอันเดี๋ยวนี้คือบ่อ้วนปานใด
โอ้ยปลูกเต็มสวนจักปลูกหยัง
เดี๋ยวนี้บ่อ้วนปานใดตัวนี้
ทุเรียนลิ้นจี่ลำไยมีหมดซุอย่าง
เบิ่งซุมื้อล่ะอันตอนมื้อเจ้าเมีย
อืม ปลูกไว้กินยามเฒ่า
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เฒ่าแล้วเราก็เมืออยู่บ้านบ่อึดแต่แนวกิน
สพก็สำบายแล้วเนาะ
ครับสำบาย
ไปมา
ส่งแต่เงินเมือเอา
แต่ว่าโอ้ยคือเห็นเฒ่าแม่เด้เพิ่นสำบายแหน่ส่ำเฒ่าแหน่ซั่นดอกอันนี้ล่ะว่า
อืม เลาก็อยู่แถวนั้นล่ะเลาบ่ไปไสดอก <laughs> เลาท่าบุญใหญ่
เอออยู่ละนั่นล่ะ
เอาม่วนม่วนแม่
เออ
ครับ บุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญฉลองศาลาบุญปัดข้าวจี่บุญผีกินนำ พู้นน่ะ อู้ยสวยเนาะ <laughs> ห่าแดกดาก ฮะ
ใช่ตัวเนี่ย
จ้าจ้าจ้าว่าจั่งใดล่ะ ว่าใดเอื้อย
โอ้ยข่อยเห็นเจ้าข่อยจะมาคืนฮอดคักแต่วันกับอีหลาแหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้
เดี๋ยวนั้นก็มาออกมาเช็กซาวด์จักหน่อย
จ้า โอ้ย
สอดแจ้งเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าจ้า
อืม
ข่อยจะมาเห็นเจ้าข่อยจะมาคืนฮอดเจ้าแท้พ่อใหญ่กันใส่ได้ยินเสียงก็ห้วยห้วยห้วยเลยเด้ข่อย
อ๋อ ห่าแดกดากเด้
เอ้
อ
ยคักปานหยัง
เอาเอาม่วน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 
จ้า
ครับผม ข้อยเฒ่าบ่
บ่
เนาะ
บ่ทันเฒ่าเด้อายุเท่าใดแล้ว
เขา สี่สิบแปด
บ่ทันเฒ่า
อืม
เนี่ยข่อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย
บ่ โอ้ เจ้าก็บ่ทันเฒ่าเดะแหม
แม่นบ่
อืม
เฮารักษาไปเนาะ
จิตใจ จิตใจ ใจเรามีความสุขแล้วก็
ทำใจเรามีความสุข
มันก็ไม่ทุกข์
เจ้าทำใจมีความสุขแล้วเจ้าก็สิสุขไปหน้าอยู่ดอกล่ะ
แม่น แม่นสาธุ เอา เฮ็ดดีเอาเนาะ
ให้ดีเอา
คิดดีทำดี
จ้ะ
สิ่งดีๆก็จะตามมา
จ้ะ
อยู่ดีมีแรงแม่
ยายก็ว่า
รักแพงกัน
จ้า
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาข้าวต้มมาตะวันโทษเด้ยายนี่ล่ะเป็นผู้ห่อนำเพิ่น้
โอ้ โอ้สาธุ โอ ขอบคุณหลายๆ
มันมีหน่อยก็กินตามนั้นเนาะลูกเนาะ
โอ้ รักแพงกันยาย เอา
จ้าจ้าได้ยินเสียงก็ถึกใจแล้วว้าว
อ้าว อ้าว นึกว่าไผ อ้าวอ้าวอ้าวพู้น โอ้ พี่น้องเรา พู้น โอ้ หวัดดีครับ หวัดดีทุกคน โอ้
เสียเสีย
เอาม่วนม่วนฮะ
ตัวจริงก็รอน่ะจ้ะ
เขาว่าซั้นล่ะ ก็บ่เถียงเดะ
แม่น
เจ้ากินหอมหยังเขาก็ป่นบ่เขาเจียวปลาแดก
ฮะ เจ้าน้อยก็ออกมาเดี๋ยว
กันใช่น่ะมันโหนกระแสกันใช่อันนี้การใช่
เออ
การใช่
เอามวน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 มือแรงครับ
ตลอด
ขอบคุณมากมายนะครับผม
หมอลำเศร้าไข่ไป
ฮะ
หมอลำเศร้าไข่ไป
เปลี่ยนการวนกันอยู่ <laughs> ผู้หนึ่งเศร้าผู้หนึ่งไข่ผู้หนึ่งเศร้าผู้หนึ่งไข่วนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เศร้าดอก มันประกล้าศอยู่น้ำเฮาโดนดอก เอาขอบคุณพี่น้องปองไปสุขทุกคนนะครับผม บรรยากาศสดๆนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ